สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจมื้อนี้พาพี่น้อง เลาะมาพ้อฝูงงัว อ่าเลี้ยงแบบ ไล่ทงบ่หรือจังใดหรือว่า เอา เอามาปล่อยเลี้ยงช่วง บ่ทันได้เกี่ยวข้าวนะครับต้องคุยกับเจ้าของเล่านะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อ
ศรีบุญสวนครับ
พ่อบุญสวนบ่พ่อบุญสวนอยู่บ้านไหน
ครับ มันน่าดูหน่อยครับ
โอ้น่าดูน้อย
ครับนี่บ้านผมอยู่ข้างหลังบ้านของหลังตรงนี้ไป
โอ้ เลี้ยงงัวจักตัวละพ่อนี่
เศร้าก็โตนี่ครับ
เศร้ากว่าตัวบ่
ครับ
เป็นงัว
ว่าพื้นบ้านผสม
งัวพื้นบ้าน
ครับ
ผสมงัว บราห์มัน
ผสมงัวใหญ่จักหน่อยนะมันมันก็บ่บ่เพิ่งกระโดน
ผสมหลอดบ่หรือผสมโต
เทิงหลอดเทิงโตสมไปเบิด
ทั้งหลอดทั้งโตเลยแม่นบ่โอ้ ยี่สิบกว่าตัว
ครับผม
แล้วเลี้ยงจังใดบัดตานี้นะ
ก็ปล่อยมาจังซี่แหละ
ปล่อยมันจังซี่
ครับ
คือแถวนี้ที่ว่าง
แม่น
ยังยังหลายป่ายังหลายว่าซั่นเถอะเนาะ
ที่เพิ่นจัดล็อกยังเหลือหลายอยู่
ป่า เออที่จัดล็อก
อืม
ที่ว่างยังเหลือหลายก็เลย
ครับ
ได้ปล่อยเลาะมากินแนวนี้นะครับนี่
ครับ
ในแต่ละมื้อนี่ ออกมาจากคอกจากโมง
สามโมงนี่ครับ
สามโมงเช้า
แม่น
สามโมงเช้าก็ปล่อยมันเลาะกินไปเรื่อยๆ
พุ่นนี้จนฮอดเข้าคอก
จนฮอดเข้าคอกเอาเข้าคอกจากโมง
เอาโมงกว่าเนี่ย
ห้าหกโมงกว่าป้า <laughs> ก็มาจังซี่ติล่ะก็นำงัวเบิดมือติซั่นน่ะ
ครับ
โอ้แล้วงัวมันกินน้ำอยู่ไสบัดตอนนี้
ฮะ
มันกินน้ำอยู่ไสวะกลางกลางเว้น
พุ่นนะอันตรงสวนผมสวนหญ้าอยู่พุ่น
โอ้ไล่ไปพุ่นนุ่นมีสวนหญ้าอีกแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ มันมีน้ำให้กินมีสวนหญ้าปลูกหญ้าไว้หลายบ่
ก็ประมาณสองงานนี่แหละ
สองงาน อันเลี้ยงจังใดในเลี้ยงเอาลูกขายหรือหรือเลี้ยงเอา ไว้เฮ็ดแนว
ก็เลี้ยง เลี้ยงขายไปเรื่อย
เลี้ยงขายไปเรื่อยๆแม่นบ่
แม่น ปีละสี่ตัวห้าตัว
โอ้ปีละสี่ห้าตัว ยี่สิบกว่าตัวบ่อยู่นี่
แม่นครับ
ได้ลูกปีละจักตัว
ยังปีก็หกเจ็ดตัวยังปีก็ห้าตัว
เอา ห้าหกเจ็ดตัวในแต่ละปีแล้วมันมีแม่งัวจักตัวละบัดนี้
แม่งัวมันก็เพิ่มขึ้นไปนำเรื่อย
แม่งัวก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยแม่นบ่
<laughs> ตัวตัวผู้มันขายออกนะตัวแม่เอาไว้
โอ้ ก็คือเก็บตัวเมียไว้ตัวผู้ขายออกตัวผู้นี่ขายช่วง
แม่นครับ
จักปี
สองปีปีกว่าสองปีน่ะ
อายุมัน ปีกว่าสองปีให้ได้ราคาแน่จังซี่แม่นบ่
แม่นครับ
ช่วงนี้เป็นจังไดงัว ผู้อายุปีกว่าสองปีราคาเป็นจังไดแน่
ก็บ่เกินหมื่นน้อยๆนี่ครับ
บ่เกินหมื่นหน่อยๆ
แม่น
ถือว่ามันลงหลายอยู่บ่
หลายอยู่ครับ
จาก สองสาม ปีที่แล้ว
คันสามปีที่แล้วว่าต่างกันครึ่งต่อครึ่งพุ่นน่ะ
ครึ่งต่อครึ่งเลยแม่นบ่
แม่น
แสดงว่า งัวเถิกปีกว่าสองปี ฝั่ง สองสาม ปีที่แล้วนี่ก็น่าจะได้ สามหมื่น กว่าอยู่ตัวนึง
แต่ต่ำๆมาสองหมื่นน่ะ
ต่ำๆ สองหมื่น
แม่นตัวใหญ่นี่
ตัวบ่ใหญ่แม่นบ่โอ้อันนี้เรื่องกับสองปียังได้หมื่นกว่า
แม่น แม่น
ราคาตกลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยไอ้ละว่าเนาะนะครับนี่
แม่แม่นครับ
ตอนแรกเฮามีอาหารให้มันกินอีกบ่นี่
ครับบางมื้อก็เอาให้เฟืองให้กิน
ล้างมือก็เอาเฟืองให้กินตอนแรกแม่นบ่เข้าคอกแล้วเอาเฟืองให้กิน
แม่น แม่น ครับ
แล้วก่อนออกมาดิ
ก่อนออกมาก็ออกมาโลดนะบ่ได้ให้กินหยัง
<laughs> ออกมาแต่เช้าอยู่เนาะ
ครับ
ออกมาเก้าโมงเช้านะครับออกมาสามโมงเช้านะครับก็ถือว่าออกมาแต่เช้าอยู่ท้องจักตัวนี่เห็น
เดี๋ยวนี้ท้องเหลืออยู่สี่ตัว
สี่ตัว
ออกปีนี้ออกแล้วสองตัว
ออกแล้วสองตัวบ่
แม่น
โอ้ยังท้องอีกสี่ตัว
แม่น
ปีนี้ก็จะได้หกตัวตัวเนาะสั่นเนาะ
แม่นครับ
นี่ โอ้ก็มีแต่ตัวพี่ๆได้ล่ะเลี้ยงแนวนี้ก็ได้
มันท้องยังว่ามันส่งพี่นี่
โอ้มันท้องนี่ท้องเนาะนี่เนาะ
แม่น แม่น
นี่เด็กขาวๆนี่เด็
ตัวตัวนั้นมีลูกน้อยอยู่
โอ้มีลูกน้อย
นั่นลูกน้อยมันขาวขาวคือกันนั่น
นี่บ่
อันนั้นตัวน้อยๆนั่น
อ๋อนั่นเด็ เล่มยาอยู่นั่นนะครับลูกเธอ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นงัวกลางเนาะพ่อเนาะ
แม่นงัวกลางๆ
เป็นงัวกลางผสม หลอดก็มีแม่นบ่
ครับ
ค่าผสมหลอดซุมือนี่เป็นยังไงยังพันกว่าคือเก่าอยู่บ่
มันก็แล้วแต่อันพันมัน
แล้วแต่พ่อพันธุ์
พันห้า ห้าหกร้อยก็มี
ห้าหกร้อยก็มีแล้วแต่โต
ครับแม่น
แล้วแต่พ่อพันธุ์แต่ละโตเออจังซั่นงัวเถิกหลายอยู่โตอยู่ตัวละนี่บ่ทันได้ขายตัว
แม่น
นั่น
มันมันไอ้มันบ่ใหญ่กับมันขาย
นี่เด้นี่ตัวนึงนี่
แม่น
บ่ทันพ่อขายบ่ซ้ำนี่
ตัวนี้ซื้อมาครับ
โอ้ตัวนี้ซื้อมา
ว่าจะมันเป็นพ่อพันธุ์มันบ่คือคือจานได้ขายอยู่จัก
โอ้ซื้อมาหลายปานใดครับพ่อนั่น
ถึงหมื่นสี่แล้ว
หมื่นสี่ นั่นเด้เถือกหลังนั่นเด้
ตัวนั้นเขาให้อยู่สิบห้าบ่ได้ขาย
โอ้เป็นงัวลูกคอก
แม่น
นี่สองตัวเป็นบ่ตอนนี้
มันเฮิกบ่
แมน
มันเฮิกเหลือมันสามสี่ตัวอยู่
สามสี่ตัวพุ่นนะ
นั่นตัวหน้าเป็นเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆก็แม่นน่ะ
โอ้นี่บ่นี่บ่
แม่น
โอ้หน้าแบ๊ะๆนี่บ่
แม่น
<laughs> ยังน้อยอยู่เนาะ ยังน้อยอยู่ตัวนี้
ยังยังกินนมอยู่
อืมอืมอืมยังน้อยอู้แม่นุ่นคือสีทองเนาะนู่นน่ะแม่บดบดน่ะเท่าๆพุ่นน่ะ
ไอ้
พูดน่ะน่ะเดินมาน่ะนะ
โอ้ ท้องคือกันตัวนั้น
ทองโอ้ทองอยู่สี่แม่
ครับ แม่น
ออกแล้วสองตัวบ่ได้ลงทุนอย่างตัวนี้เนาะ มีแต่ลงทุนแห้งกับเวลา
ก็ ลงทุนอยู่นั่นแหละ
ในแต่ละมือเนาะ
ยามหญ้าอึดๆก็ซื้อเฟืองเอาไว้ให้กิน
โอ้ ยำยาอืดๆก็ซื้อเฟืองมาให้กินเนาะนี่
ครับ
แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่พ่อเลี้ยงแต่งัวเลยบ่
แม่นครับ
โอ้
เมีย
ไปเบิดปีเบิดศาสตร์จังซี่ล่ะ
แม่นครับฝนก็มา <laughs> ก็มา
เออ
ใช่ไหม
หน้าฝนก็มาแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าที่ปล่อยยังหลายช่วงนี้แถวนี้มันยังเป็นป่าหลายพี่น้องนี่ เป็นที่ว่างหลายนะครับ
ก็พอได้ปล่อยอยู่
พอได้ปล่อยพอได้กิน
ครับ
ลดต้นทุนนี่งัวน้อยกับพี่ดีตัวละนี่ สักเดือนนี่ห้าเดือนได้บ่
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณห้าเดือนนี่ก็งัวน้อยคือกัน
โอ้รถไปจอดหันตัวบังหันนึกว่ามันรถไปไส
อ๋อรถจอดอยู่นั่นล่ะ <laughs> รถจอดอยู่ในป่าไปเลาะไปทั้งพุ่นจะเข้าพอไป
ครับ
เลาะไปเบิ่งว่าเอ้ามันก็ไปหากันนี่เลาะไปจังซี่ล่ะพี่น้องเบิดมือ นะครับนี่มาตอนนี้อีกจักหน่อยก็ตอนไปเข้า
มันไปเองกันหิวน้ำ
โอ้มันหิวน้ำมันไปเองเลย
มันก็ยังกำลังกันได้หลาย <laughs> ว่าได้ตอนมัน
นี่นี่นี่
มีตลาดบ่ให้มันไป
ล่ำปีบ่นี่ล่ำปีบ่นี่
แม่นครับก็เป็นแน่บ่เป็นแน่
อ๋อโน่นงัวหน่อยมาแล้วงัวหน่อย งัวหน่อยมาแล้ว งัวหน่อยก็เป็นงัวเถิกคือกัน
ครับ
แลนไปพุ่นนะครับนี่ มันก็ไปของมันจังซี่เนาะแต่ละมือเนาะเลาะไป
มันก็ไปนำกันทีเดียว
ครับ ผ่านมาเห็นงัวเป็นฝูงพี่น้องก็เลยแวะมาถ่ายให้ พี่น้องได้เบิ่งนะครับอยู่ทั้งบ้านนาดูน้อยนะครับ เลาะผ่านมาพอดีนะครับมื้อนี้ก็เป็น ฝูงของ พ่อสวนเนาะ แม่นบ่พ่อพ่อสวนบ้านนาดูน้อยนะครับยี่สิบกว่าโตตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็อาศัยเลี้ยงจังซี่แหละพี่น้องเนี่ยปล่อยเล่มไปจังซี่นี่นะครับนี่ ปล่อยเล่มไปนะครับนี่ เบิดปีเบิดศาสตร์พอแล้วว่า บ่ได้ไปเฮ็ดหน้าน้ำเขาบ่
ว่าหน้าก็ไอ้จ้างเพิ่นเฮ็ดครับ
หน้าจ้างเพิ่นเฮ็ดเลยเขาเอาเวลามาเลี้ยงงัวบ่พอ
หน้าบ่หลาย แม่น หน้าสองกำไรนึง
โหหน้าสองสามไร่
แม่น
ก็อาศัยขายงัวจ้างเขาเอาเนาะ
ครับ
<laughs> สั่นแล้วเนาะ
แม่แม่บ้านไปเกี่ยวข้าวบ่เดี๋ยวนี้
โอ้เกี่ยวข้าวเจ้าของนี่แม่นบ่
แม่น
โอ้พี่น้อง
โยโยโย
มาเบิดปีเบิดศาสตร์เลยมาแนวนี้ <laughs> มาเลี้ยงงัวนี่นะครับนี่ ย่ามหน้ากระจ้างเขาเฮ็ดเอาแต่ว่า ย่ามเกี่ยวให้แม่บ้านไปเกี่ยว สามโมงเช้าเอาออกจากคอกกระเลาะมาเรื่อยๆนะครับ
กินยากินยา เพิ่นมาถ่ายรูปซื่อๆดอก
มีแปลงหญ้าเจ้าของอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็มี
เพิ่นถ่ายรูปซื่อ
น้ำให้มันกินนะครับมันหิวน้ำมันก็สิแวะเข้าไปกินเองเพิ่นว่า ราคา ก็คือว่านั่นละเนาะนะครับช่วงนี้นะครับ
โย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 ฝ่ายศ
ราคาบ่เป็นปานใดนะครับ
ยศยศ
นี่แต่ว่า แม่งัวหลายหลาย พ่อสวน
ครับ
คือบ่ลองผสมงัวพวกวากิวเบิง
ถมตัวใหญ่แล้วก็ที่โตนมันติ
บ่วากิวตัวน้อยเป็นงัวเนื้อเกรดคุณภาพ
หัวเอียง
งัววากิว
มันเป็น
สมสมไว้ให้แน่สิมาซื้อเอา
เป็นส่งหยัง
เป็นงัวดำ เป็นงัวญี่ปุ่น ผสมให้แน่พวกโค้งใหญ่ๆนี่คือแม่โบจังซี่ นี่ได้เบิดเลยสมได้เบิดเลยสมไว้ให้แน่นี่
เขา
บอก บอกหมอเขาค่าผสมสี่ร้อย ห้าร้อยบ่เกิน
ยังยังก็พันมัน
ว่ากิว
ว่ากิว
ว่ากิวเด้อ
ครับ
บอกเขาตัวใดตัวใดทองเอาเอามาสมเลยผมซื้อเบิด คันเป็น ตัวผู้ตัวเมียซื้อเบิดเลยพอพอสวนแต่ราคามันก็จะดีกว่าซุมนั้นอยู่
มัน
คัน
มันมันเหนือลายบ่
มันเนื้อคุณภาพครับมันโตน้อย โตน้อย เนื้อกะ เนื้อกะซ้ำง่วนเนื้อทั่วไปนั่นแหละขุนเต็มที่ขุนสามสองปีเครื่องสามปีมันก็จะอยู่ประมาณอ่าประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยโล
มันตัวบ่น้อยเด้อปาน
ห้าร้อยหมายหมายความว่าเอาไปขุนกินหัวอาหารแบบเต็มที่ยืนโล่งปีนึงเลยนะ
ครับ
เออแต่ว่าถ้าถ้าเป็นว่าช่วงปีกว่ามันก็สิประมาณ ประมาณตัวใดล่ะ ประมาณสามร้อยโลนั่นแหละสองร้อยกว่าโลมันบ่ใหญ่ดอกงัวซุ่มนี่
ก็สิประมาณมีได้สองร้อยโล
เออนี่แหละเอาเข้าขุนนี่ เข้าขุนก็ไปขุนไปอีก สิบห้าเดือน สิบแปดเดือนหรือหรือจะเป็นสองปีก็แล้วแต่
มันในราคาดีกว่ากันบ่
มันได้ราคาดีกว่า
โอ้
ว่ากิวเด้อลองปรับเปลี่ยนเด้อ ก็คือช่วงนี้เขายังต้องการงัวลูกงัวว่ากิวเอาไปขุน
ว่ากิว ครับ
เอาไปขุนเป็นงัวเกรดพรีเมียม ที่เขากินเนื้อย่างเขากินชาบูในห้าง
อืม
นี่แหละเขาจะไปเลี้ยงทำทำงัวแบบนี้
เนื้อจะนิ่มบ่
เนื้อมันจะนิ่มไขมันแทรกมันจะหลาย
เออ
อ่านี่แหละนี่นี่นี่คือโค้งอย่างซี่นะคือโค้งคือบักเถิกตัวนี้นี่ละนี่นี่พอสวนนี่ คือตัวนี้นะผสมได้เลย
ตัวตัวนี้มันแม่ของตัวนั้นนั่น
บ่
แม่น
นี่สมได้เลยเด้อพอสวนเด้อเพราะงัวว่ากิ่วมันมันมันบ่ใหญ่
อืม
อ่านี่คือแม่แดงนี่สิก็สมได้นี่นี่
ครับ แต่แต่ส่วนมากเป็นสีดำบ่
มันจะออกมาเป็นสีดำลูกมันออกมาเป็นสีดำบ่เคยเห็นมันบ่
บ่ครับ
บ่เคยรู้จัก
แต่เขาเคยแต่อันพันธุ์ยังบ่เคยได้ยิน
เออบอกหมอเด้อ
เออ
บอกหมอที่เขามาผสมหมอใดมาผสมปกติ
เนี่ยแถวบ้านยางนี่แหละแถวบ้านยางบ้านบ้านในเงี้ยนี่
แถวบัน ผู้ใดบันไหนอ่ะ หมอ
อันนี้อันพ่อพ่อใหญ่ยังนอกตะกี้ก่อน คู่มือลูกชายแล้ว
โอ้ บอกเขาน้ำเชื่อก็บอกแพง
อืม
น้ำเชื่อไปเอากับหมอบัณฑิตก็ได้เด้อหลอดละสองร้อย ค่าสมเขาเอาประมาณสามสี่ร้อย
อัน โรงพยาบาลน่ะบ่
แม่น
อืม
สมไว้ให้ผมเนี่ยผมจะมาซื้อขึ้นเอา
ครับ
ลองปรับเปลี่ยนเบิ่งเด้อ คันเลี้ยงให้ โต จักปีเคิงอย่างซี่แห้งดีปล่อยเอามาเลาะกินย่างสิ ปีเคิง เอาสั่งกิโลก็ได้หมอบัณฑิตก็รับซื้อขึ้น
อืม
โลละร้อย
โอ้แพงกว่าเขาติ
เอา กับ กับพอสวนเลี้ยงฮอด จักสองปีเนาะ
ครับ
สองปีมันได้สามร้อยโล
อืม
เก้าร้อยคูณเข้าไป
ครับ
โตเท่าไหร่สามหมื่น
อืม
มันแพงกว่างัวแดงบ่
มันก็แพงกว่า
งัวแดงก็ซื้อกันหมื่นต้นต้นหมื่นเอ็ด
อันเป็นโลก็บ่ถึงอันเก้าสิบว่ะ
โลละห้าสิบห้าบาทครับช่วงนี้เขาซื้อกัน
ครับห้าสิบหกสิบ
แล้วก็ต้องอ้วนน้ำเด้
แม่น
ต้องอ้วนแบบตูดบานเด้เขาจึงซื้อ
ครับ
เมื่อนั้นผมพาเขาไปซื้ออยู่คอกนึงอ่ะงัวจ่อยเขาบ่ซื้อซ้ำเป็นกิโล ซื้อไปก็รูปเขา
สิไปขาวหยัง
เออแม่นนั่นแหละคืองัวชั่งกิโลเนี่ยต้องต้องอ้วนจนตูดบาดเลยเด้อพ่อสวน
แม่น
นะครับนี่ลองปรับเปลี่ยนเบิ่งเด้อเพิ่มมูลค่ามันพ่อสวน
ครับ
ในเมื่องัวแดงงัวบ้านมันบ่เป็นราคา
อืม
เฮาลองปรับเปลี่ยนลองพัฒนานะครับลองเอ่อเปลี่ยนเส้นทางเดินนะครับนี่
ว่าจิว
ว่ากิวจำไว้เลยว่ากิว
ครับ
เออลูกว่ากิวนะครับนี่สมไว้โลดพ่อสวนนี่
ครับ
เดี๋ยวผมผ่านมาดูอยู่แถวนี้ผมก็จะเที่ยวเที่ยวแวะมาเบิ่งเรื่อยๆ
ครับผม
ครับเอาว่ากิวอย่างเดียวเด้อ
ครับผม
ว่ากิวอย่างเดียวสมไว้พระสุแม่ลองเบิ่งนี่
ครับ
มีซิปแม่นี่โดยเฉพาะช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าหนาวนี่มันมันมีบ่มีโตขึ้นบ่บ่มีโตเป็นสัตว์บ่ช่วงนี้
มันยังนมลูกมันหน่อยหน่อยอยู่
โอ้ลุงยังน้อยๆเอาละละสมได้เท่าใดก็สมมา
ครับ
เดี๋ยวจะมาซื้อเอาบอกหมอบัณฑิตมาซื้อเอา
ครับ
แล้วก็คนที่เขากำลังขุนงัวเกรดพรีเมียมยังหลายหลาย
อืม
เด้อสมไว้อยากจะให้ลองปรับเปลี่ยนเบิ่งมันก็บ่ต่างกันดอกกับเฮาเลี้ยงงัวงัวงัวแดงงัวแดงเลี้ยงปีเคิงสองปีเขาซื้อหมื่นกว่า
ครับ อืม ครับ
อย่างหลายก็บ่เกินหมื่นห้าแม่นบ่อ้วนอ้วนพี่ๆ
แม่นคุมื้อ
เออลองปรับเปลี่ยนเพิ่มมูลค่ามันเบิ่งเฮามีแม่บอกอยู่แล้วนะครับบ่ได้ผิดหยังเลยเลี้ยงเฮาก็เลี้ยงปล่อยเลี้ยงจังซี่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะบ่ได้เลี้ยงต้นทุนบ่ได้เพิ่มต้นทุนหยังเลย
แม่นครับ
เพียงแต่เปลี่ยนวิธีการ
สิเปลี่ยนพันธุ์
แม่นเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนสายพันธุ์มาผสมแค่นั้นเองเด้อ
ครับผม
อยากให้ได้สนอกว่าเพราะว่าช่วงนี้งัวแดงงัวพื้นบ้านมันบ่เป็นราคาก็คือก็คือขายนั่นแหละคือเห็นคือฮู้นั่นแหละเนาะพ่อสวนเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ใส่ไว้ให้ผมเด้อว่ากิวเด้อ
ครับผม
เพราะว่าหยังเพราะว่าพ่อสวนบ่ได้ลงทุนหยังเลยลูกออกมาก็ปล่อยมันมาหากินน้ำแม่มันน้ำป่าน้ำสวนแนวนี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
ผ่านมาผ่านไปสิแวะมาเบิ่งดูๆ
ครับผม
นะครับมาจากบ้านสร้างแหวงเมื่อกี้นี่รู้จักกันอยู่ตัว
ทางแหวงอันข้อบุญซีนี่บ่
เออ
ยังรู้จักกับเรา
รู้จักกันเป็นเป็นหมู่กัน
โอ้
เออนั่นแหละหรือผสมไม่ได้ห้วยมันได้ปีมันได้สองปีแล้วอันสร้างแหวงโทรหาดีเจให้แน่ว่าสั่น
อืม
สร้างแหวงแล้วฮูอยู่บอกว่าเอางัวดำเอาลูกว่ากิวเนี่ยอย่างสิบ่ยากเด้อ
ครับ
พอสวนเด้อลองปรับเปลี่ยนเบิ่งเด้อ
ครับครับ
นะครับในเมื่อทางเดินเส้นเก่ามันก็คือว่านั่นแหละเฮาบ่ลงทุนเรื่องยาก็จริงอยู่แต่เฮาลงทุนเรื่องเวลา
เออ
กับเรื่องแห้งแล้วแต่ละมื้อของเฮาแต่ละมื้อแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครบปีมาครบปีเครื่องมาขายได้หมื่นหมื่นเอสเฮาไปเลี้ยงงัวดำเอาสั่งกิโลนะเลี้ยงอ้วนสองร้อย สามร้อยโลสองร้อยคูณร้อยไปสามร้อยคูณร้อยไปนั่นบ่ล่ะขี้หมูขี้หมาก็สองหมื่นสามหมื่นก็สิดีกว่ากันหลายเติบ
ครับ
<laughs> เอาขอบคุณพ่อสวนหลายๆ
ครับครับครับ
ขอบคุณอีหลีนะครับขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามเป็นกำลังใจพอกันคลิปใหม่นะครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ